สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้ได้ตัวใหญ่ครับ pcx ตัวนี้เป็นตัวตัวท็อปเลยนะครับ เป็นตัวเตาแก๊สจดทะเบียนปี สองพันสิบหก ดูสภาพภายนอกครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท อืมสวยๆ นิ่มๆ รถสวยครับ ได้เดิมนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่นะ สต็อปเบรกด้านซ้าย สวยๆ นิ่มๆ เลยแหละ ยางดอกเต็ม ราคาสดอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะ จัดไฟแนนซ์ได้ครับ ดาวที่ สองหมื่นสามพัน สนใจยังไงแวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ แรงแรงนิ่มๆ คันนี้ รถบ้านเลยครับ ยังไงแวะมาดูก่อนแล้วกัน เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม แวะดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ